จ๊ะ นงผณี แจ้งข่าวศาลเลื่อนนัดสอบปากคำในฐานะพยานคดี Forex-3D จ๊ะ นงผณี เผยความคืบหน้าคดี Forex-3D ศาลเลื่อนนัดสอบปากคำในฐานะพยาน ทีมทนายแจงศาลยังไม่มีกำหนดวันมาให้ อัปเดตความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่มหาภัย Forex-3D ที่ก่อนหน้านี้ลูกทุ่งสาว จ๊ะ นงผณี มหาดไทย เคยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการแฉว่าเตรียมตัวขึ้นศาลเข้าให้ปากคำในวันที่ 7 กันยายน 2566 ล่าสุดเมื่อถึงวันนัดหมายวันที่ 7 กันยายน 2566 ณ ศาลอาญารัชดาหลังนักร้องสาว จ๊ะ นงผณี เดินทางมาถึงศาลเวลาประมาณ 13 นาฬิกา ก็ได้เดินเข้าไปในศาลพร้อมทนายความประจำตัวก่อนจะเดินออกมาในเวลา 13:40 น.หลังจากนั้นจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นๆว่ายังไม่ได้มีการสอบปากคำ ส่วนด้านทนายความก็เข้าชี้แจงว่าทางศาลขอเลื่อนนัดสอบปากคำไปก่อน เนื่องจากการสืบพยานปากช่วงเช้ายังไม่เสร็จสิ้น ส่วนวันเวลานัดหมายครั้งใหม่จะเป็นเมื่อไรนั้น เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีทั้งนี้จ๊ะเคยกล่าวยืนยันว่าคู่กรณีของตนไม่ใช่ดีเจแมนพัฒนพลมินทขินและภรรยาใบเตยสุธีวรรณ กุญชรที่ชักชวนตนลงทุน Forex-3D จนสูญเงินมหาศาลจำนวนกว่า 20 ล้านบาท อย่างไรก็ดีคงต้องติดตามความคืบหน้าในคดีนี้กันต่อไป หากมีกำหนดการขึ้นศาลครั้งใหม่หรือรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าว ทางทีมงานเดอะไทเกอร์จะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้ง